สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลสิมาเฮ็ดไอ้น้ำยาขนมเส้นเนาะจ้ะเนาะ น้ำยาปลานิลตีนไก่จ้าเดี๋ยวหลานพ่อแลตักให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะข้นๆนี่เห็นบ่ ข้นๆหอมๆแบบนี้เลยจ้ะนี่ เห็นบ่ น่ากินน่ากินแบบนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า อันนี้หลานพ่อแลต้มพริก ไอ้ มีพริกแห้ง มีใบมะกรูด มีข่า มีตะไคร้ มีกระชายนะจ๊ะเนาะ หอมแดง หอมแดงใส่ลงไปเลยจ้ะ กระเทียม ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ หลานพ่อแลก็ใส่ตีนไก่ลงไปต้มไว้ให้มันเปื่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวเราต้มไว้นะจ๊ะเนาะต้มไว้พอไอ้ซุ่มหมูนี่เปื่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาปลาลงไปจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลเอาปลาลงเดี๋ยวหลานพ่อแลให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปจ้ะหลานพ่อแลขออนุญาตตัดคลิปจ้ะ หลานพ่อแลก็สิเอาปลาใส่เลยเนาะจ๊ะเนาะนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปนะจ๊ะเนาะนี่ เดี๋ยวปลาเปื่อยหลานพ่อแลก็สิ ตักขึ้นมาจ้ะ ตักขึ้นมาแกะเอาเนื้อมัน ใส่น้ำปลาแดกลงไป ปิดฝาไว้จ้ะ ต้มไว้ให้ปลามันเปื่อยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวปลาเปื่อยเดี๋ยวหลานพ่อแลเอาเนื้อปลาออกมาแกะให้เบิ่งจ้ะ ต้มไว้นะจ๊ะเนาะต้มไว้ให้ทุกอย่างมันเปื่อยจ้ะ เฮาก็เบิ่งว่ามันเปื่อยหรือยังจ้ะ แล้วต้มไว้อีกแป๊บนึงเดี๋ยวหลานพ่อแลก็สิตักปลามันขึ้นมาแกะเอาเนื้อจ้ะ เดี๋ยวให้มัน เปื่อยดีๆก่อนจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อน จังฮ้อนเร็วนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลก็สิตักไอ้ หอมกระเทียมพริกออกเนาะจ๊ะเนาะ ตักออกไปตำจ้ะเนื้อปลาไอปลาหลานพ่อแลตักออกไปแล้ว เบิดแน่บ่เบิดแน่บ่เป็นหยังจ้ะ เราก็ต้มตีนไก่เราไว้ต่อเลยจ้ะ คือจะเบิดแล้วล่ะจ้ะ ต้มไว้เลยจ้ะ ต้มตีนไก่ไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหลานพ่อแลจะเอาพริกหอมกระเทียมกระชายเนาะจ้ะ เอาไปตำ ตำให้ละเอียดแล้วก็ แกะเนื้อปลาใส่จ้ะ แล้วก็ตำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหลานพ่อแลตำแล้วแล้ว เดี๋ยวหลานพ่อแลให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ อันนี้อันพริกกระเทียม หอมกระชายเนื้อปลาเนาะจ้ะเนาะ หลานพ่อแลตำเข้ากันแล้วจ้ะ เทใส่ลงไปเลย หลานพ่อแลก็สิเพิ่มใบมะกรูดลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปให้มันหอม ฉีกลงไปเลยจ้ะ เวลาพ่อแลปิดประตู ปิดประตูให้มันเห็น สีงามๆเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้แสงมันส่องเข้ามา ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ ตามใจเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่พริกตามใจเลย หลานพ่อแลก็สิเพิ่มเลือดไก่ต้มสุกลงไปจ้ะ ปรุงรสเลยจ้ะทีนี้ คือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเนาะ สายนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่นะจ๊ะเนาะ บ่ว่ากันจ้ะ ผงชูรสจ้ะ หลานพ่อแลใส่รสดีเข้าไปนำนิดนึงจ้ะ มันนัวนะจ๊ะเนาะ พอแล้ว น้ำปลาจ้ะทีนี้ น้ำปลาใส่ลงไปเลย เห็นบ่ สีสัน ต้มไว้ให้มันเดือดนะจ๊ะเนาะ เดือดทีนี้กะซอยต้นหอมใส่ก็เป็นเสร็จจ้ะ เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวหลานพ่อแลให้เบิ่งเทื่อนึงจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลขออนุญาตตัดคลิปนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลก็สิเอาต้นหอมใส่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่ กำลังเดือดจ้ะ ต้นหอมใบหอมใส่ลงไปเลยจ้ะ หลานพ่อแลให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็นบ่ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ ก็บ่ยากปานใดเนาะจ้ะเนาะ หลานพ่อแลก็ตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดจ้ะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า